สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราผลิตภัณฑ์หนังหมู ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสิรินยาโรจนวกร รหัสนักศึกษา 008 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิรดีเขียวบุญจันทร์รหัสนักศึกษา 015 ค่ะ
ดิฉันนางสาวเนชานุ่มนิ่มรหัสนักศึกษา 018
ดิฉันนางสาวบุษมาเอี่ยมพิมพันธ์รหัสนักศึกษา 020 ค่ะ
ผมชาญวิสูตรลีลาวิสูตรรหัสนักศึกษา 042
ดิฉันนางสาว Chanita Damsri รหัสนักศึกษา 077 ค่ะ
ดิฉันนางสาวธนิชาเพชรเครือรหัส 078 ค่ะ
กิจการแปรรูปหนังหมูมีที่ดินและอาคารภายในจังหวัดนครปฐมโดยรับหนังหมูจากเขียงหมูเป็นราคาส่ง ภายในจังหวัดนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ 3 ผลิตภัณฑ์ค่ะ 1. แคบหมู 2. แคบหมูกึ่งสำเร็จรูปและน้ำพริกกากหมูค่ะ โดยกิจการมีหุ้นส่วนทั้งหมด 7 คน ลงทุนคนละ 600,000 บาทค่ะ
ประมาณการงบดุลสินทรัพย์หมุนเวียน เงินสด 69,307 บาท เงินฝากธนาคาร 400,000 สินค้าคงเหลือ วัตถุดิบ 139,440 บาท วัสดุบรรจุภัณฑ์ 94,950 บาท อุปกรณ์การผลิต 21,563 บาท รวมสินค้าคงเหลือ 255,953 บาท รวมสินทรัพย์หมุนเวียน 752,000 สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ดิน1,800,000 บาท อาคาร 1,450,000 บาท เครื่องจักร 199,690 บาท อุปกรณ์สำนักงาน 25,050 บาท รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 3,474,740 บาท รวมสินทรัพย์ 4,200,000 บาท
หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะหนี้สินหมุนเวียนไม่มีหนี้สินเพราะว่าไม่ได้กู้ ส่วนของเจ้าของทุน4,200,000 บาท รวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของ4,200,000 บาท ประมาณการค่าใช้จ่ายวัตถุดิบ หนังหมูติดมันกิโลละ 40 บาท 3,900 กิโลกรัม รวม 156,000 บาท เกลือ 350 บาท น้ำมันพืชแกลลอน 18 ลิตร 1,030 บาท ซีอิ๊วขาว 550 บาท พริกแห้ง กิโลละ 18 บาท 150 กิโล 2,700 บาท หอมแดงกิโลละ 30 บาท 450 กิโล 13,500 บาท กระเทียมกิโลละ 40 บาท 200 กิโล 8,000 บาท น้ำตาลทราย 3 กระสอบ 1,950 บาท รวมวัตถุดิบ 39,440 บาท วัสดุบรรจุภัณฑ์ กระปุกบรรจุภัณฑ์ กระปุกละ 3 บาท 24,000 กระปุก 72,000 บาท สติกเกอร์ราคาสินค้า 3,000 บาท ถุงบรรจุภัณฑ์ถุงละ 50 สตางค์ 30,000 ถุง 15,000 บาท ถุงแก้ว 100 ใบต่อกิโล กิโลละ 50 บาท 15 กิโล 750 บาท ถุงมือ 2,200 บาท หน้ากากอนามัย 2,000 บาท รวมวัสดุบรรจุภัณฑ์ 94,950 บาท
อุปกรณ์การผลิต เขียง 2,100 บาท มีด 4 เล่ม เล่มละ 200 บาท รวมเป็น 800 บาท ที่ลับมีดอันละ 33 บาท 2 อัน 66 บาท ถาดพร้อมตะแกรง 8 ใบ ใบละ 300 บาท รวมเป็น 2,400 บาท หม้อ 6 ใบ ใบละ 950 บาท รวมเป็น 5,700 บาท กะละมัง 3 ใบ ใบละ 580 บาท รวมเป็น 1,740 บาท กระชอน 3 อัน อันละ 83 บาท รวมเป็น 249 บาท กระทะ 3 ใบ ใบละ 400 บาท รวมเป็น 1,200 บาท เตาพร้อมขา 5 ชุด ชุดละ 600 บาท รวมเป็น 3,000 บาท หัวแยก 2 หัว 700 บาท สายแก๊ส 8 สาย 400 บาท เก้าอี้พลาสติก 12 ตัว ตัวละ 169 บาท รวม 2,028 บาท ผ้ากันเปื้อน 20 ผืน 780 บาท หมวกอนามัย 20 ใบ 400 บาท รวมอุปกรณ์การผลิต 21,563 บาท อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องเย็บกระดาษ 46 บาท จำนวน 2 อัน รวม 92 บาท เครื่องเจาะกระดาษ 170 บาท กรรไกร 89 บาท จำนวน 2 อัน รวม 178 บาท คลิปดำ 66 บาท ลวดเย็บกระดาษ 39 บาท จำนวน 2 กล่อง รวม 78 บาท ลวดเย็บกระดาษ 9 บาท จำนวน 4 กล่อง รวม 36 บาท โทรศัพท์ 1,100 บาท คอมพิวเตอร์ 21,390 บาท เครื่องปรินเตอร์ 1,390 บาท กระดาษถ่ายเอกสาร A4 550 บาท รวมวัสดุสำนักงาน 25,050 บาท
เครื่องจักรนะคะ เครื่องบดสมุนไพร 2 เครื่อง เป็นเครื่องละ 13,900 บาท รวมเป็น 27,800 บาท เครื่องอบลมร้อน 45,900 บาท เครื่องหั่น 2 เครื่อง เครื่องละ 9,900 บาท รวมเป็น 19,800 บาท ตู้แช่แข็ง 13.5 คิว 2 ตู้ ตู้ละ 18,000 บาท รวมเป็น 36,000 บาท เครื่องชั่ง 2 เครื่อง เครื่องละ 5,795 บาท รวมเป็น 11,590 บาท เครื่องซีลลมไนโตรเจน 2 เครื่อง เครื่องละ 19,900 บาท รวมเป็น 39,800 บาท อ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบ 1 หลุมนะคะ 15,000 บาท เครื่องเป่ามือ Hand Dry Supermate รุ่น CW 101 3,800 บาท รวมเครื่องจักรนะคะ 199,690 บาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ค่าเติมแก๊ส 5,000 บาท ค่าเดินลมไนโตรเจน 5,000 บาท ค่าขนส่งเข้า 5,000 บาท ค่าขนส่งออก 5,000 บาทค่ะ ค่าแรงงานพนักงานนะคะ เดือนละ 10,000 บาทต่อคน มีหน้าที่บดต้มหนังหมู 2 คน อบหนังหมูเจียวสมุนไพร 2 คน ซีลและบรรจุภัณฑ์ 2 คน รวมเป็นเงิน 60,000 บาท รวมประมาณการค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ 560,693 บาท
ประมาณรายได้ รายได้จากการขาย 7,004,400 บาท หักต้นทุนขาย 1,673,280 บาท กำไรขั้นต้น 5,331,120 บาท หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าเติมแก๊ส 5,000 บาท ค่าเติมลมไนโตรเจน 5,000 บาท ค่าขนส่ง 10,000 บาท ค่าแรงงาน 80,000 บาท รวมหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 100,000 บาท กำไรสุทธิ 5,271,120 บาท หมายเหตุนะคะ รายได้จากการขาย 1 รอบการผลิตมีรายได้ 44,900 บาท 1 เดือนทำการผลิต 13 รอบ น้ำพริกกากหมูกระปุกละ 100 กรัม ราคากระปุกละ 55 บาท จำนวน 200 กระปุก รวมเป็นเงิน 11,000 บาท กระปุกละ 250 กรัม ราคากระปุกละ 100 บาท จำนวน 120 กระปุก เป็นเงิน 1,200 บาท แคบหมูสำเร็จรูปถุงละ 20 กรัม ราคาถุงละ 15 บาท จำนวน 1,500 ถุง รวมเป็นเงิน 22,500 บาท แคบหมูกึ่งสำเร็จรูปถุง 500 กรัม ถุงละ 110 บาท จำนวน 60 ถุง เป็นเงิน 6,600 บาท ถุง 1 กิโลกรัม ราคาถุงละ 180 บาท จำนวน 20 ถุง เป็นเงิน 3,600 บาทค่ะ รูปและสเปคเครื่องจักรค่ะ นี่คือเครื่องบดสมุนไพรค่ะ
อันนี้เลยเหรอเครื่องอบลมร้อน นี่คือเครื่องอบลมร้อนครับ มีขนาด 10 ถาด
เครื่องหั่นหนังหมูนะคะกำลังไฟ 2,200 โวลต์ค่ะ
นี่คือ ตู้แช่แข็งแบบฝาสไลด์ ฝากระจกสไลด์
นี่คือเครื่องชั่งนะคะ เครื่องชั่ง 3 กิโลกรัมค่ะ
นี่คือเครื่องซีลเติมลมไนโตรเจนครับ
อ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบนะคะ
เครื่องเป่าลมมือครับ หมดแล้วครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ